สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูไพ่เล่าเรื่องความรักของคุณกับเขากันนะ มาดูว่าพลังงานของคนทางไกลที่นิ่งเงียบจากคุณไป ตอนนี้พลังงานของเขาอยากจะบอกอะไรถึงคุณบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็คนรักของคุณนะคะ บุญนภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เรามาดูพลังงานของคนทางไกลที่นิ่งเงียบจากคุณไป ตอนนี้พลังงานของเขาอยากจะบอกอะไรถึงคุณบ้างนะคะพลังงานของคนคนนี้เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขารักคุณเขาคิดถึงคุณมากเห็นไหมเขากอดอกแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ และเขาก็คิดว่าตอนนี้ในวันที่เขานิ่งไปเงียบไปคุณก็อาจจะมาโฟกัสในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ตอนนี้เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์คุณสวยคุณหล่อ คุณเป็นคนที่ใจดี คุณมอบความสุขให้กับเขาที่ผ่านมา จนล้นอกล้นใจของเขานะคะ รู้ไหมตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะคะอัศวินถือดาบ โอ้ พลังงานของเขาที่เขานิ่งเขาเงียบไป ตอนนี้ภายในหัวใจของเขาเขาอยากจะบอก อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขาอะอยากจะเดินทางมาหาคุณใจจะขาดแล้วตอนนี้นะ ดูม้าของเขาวิ่งเห็นไหม เขากระโจนมา อยากจะกระโจนมาหาคุณ อยากจะมาง้อมาขอโอกาสคุณใจจะขาดแล้วตอนนี้นะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือความสุขของเขา คุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับเขานะคะ มาเติมเต็มชีวิตความรักให้กับเขาให้เขามีความสุขนะคะ และเขาก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณเช่นกัน มาเป็นถ้วยอีกหนึ่งใบ มาเป็นความรักที่ดีของคุณนะคะ คนคนนี้พลังงานของเขาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ และพลังงานของเขาเขาอยากจะบอก อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขาเสียใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่เขาทำร้ายหัวใจคุณ ที่เขาอ่ะเป็นคนที่ทำลายความรักที่ดี ที่คุณมีให้กับเขามันพังไปล้มไปนี่เขาเสียใจนะคะ ตอนนี้เขาคิดอยู่ตลอดเวลานะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณกับเขาอ่ะ คุณก็ยังรักเขาอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะกลับมาตื้อมาง้อคุณให้ถึงที่สุดนะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเขาทำงานอยู่นะคะ คนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ ขยัน เขาทำงานแล้วก็ส่องคุณไปด้วยนะ เขาไม่ได้ทิ้งคุณนะ คิดถึงคะนึงหาคุณแล้วก็ส่องคุณด้วยนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะทำงานหนัก เขามีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบอย่างหนักคนคนนี้นะ อาจจะมีงานเข้ามาหาเขาหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้ จึงทำให้เขาไปโฟกัสในเรื่องของการงานก่อน ขอโฟกัสในเรื่องของการงานก่อนก็เป็นไปได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะรับผิดชอบภาระหน้าที่ครอบครัวของเขาก็ได้ เขาอาจจะได้เลี้ยงดูพ่อแม่เขา พี่น้องเขาก็เป็นได้นะ ที่เขาไม่สามารถปล่อยได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขาไม่ปล่อยคุณเห็นไหม ถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณกับเขาอ่ะจะนิ่งจะเงียบกันไปก็ตาม แต่เขาจะไม่ปล่อยคุณนะ เขายังกอดคุณไว้อยู่นะคะ เขาพยายามพยายามหอบไม้เท้าสิบอันนี้เอาไว้กับตัวของเขา ก็คือคุณ เขาไม่ยอมปล่อย ความคิดของเขาในตอนนี้คือเขาอยากจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อยากจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณเห็นไหม ตอนนี้คุณกับเขาเป็นอิสระต่อกันและกันแล้วนะ คุณก็ไปอยู่ในที่ของคุณ เขาก็ไปอยู่ในพื้นที่ของเขา แต่ความมีอิสระของคุณกับเขาคือ คุณก็ยังรักเขาอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เขายังไม่ปล่อยคุณนะคะ เห็นไหม เขากำลังเดินทางมา เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ โอ้ เห็นไหม เขารักคุณ ราชินีถือถ้วยขึ้นมา เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงผู้ชายที่ดีที่สุดนะคะ คุณคอยดูแลเอาใจใส่เขานะคะ เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับเขา รักเขาดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่าง จึงทำให้พลังงานของคนคนนี้เขาไม่ปล่อยคุณนะคะ ยิ่งในวันที่คุณกับเขาห่างเหินห่างไกลกันไป นิ่งเงียบจากกันไป คนคนนี้เขายิ่งรู้หัวใจของเขาเลยว่าเขารักคุณมาก เห็นไหม เขานั่งมองถ้วย ถ้วยนี้ก็คือคุณ คือความรักที่ดีของคุณที่คุณมอบให้กับเขานะคะ เขานั่งเขามองคุณแล้วคิดถึงเขาดึงหาคุณ คิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา เป็นภรรยาเป็นสามีของเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไปนะคะ เจ็ดเหรียญเห็นไหม เขาทำงานอยู่ตอนนี้ ทำงานอย่างหนัก ขมักเขม้นหาเงินเก็บเงิน เขาอาจจะคิดก็ได้นะ ใช้ความคิดเห็นไหม คิดว่าเออ เราขอให้เขาหาเงินเก็บเงินก่อน เขาเก็บเงินได้สักก้อนใหญ่ๆ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณในครั้งนี้ ตอนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่าเขารักคุณมากนะคะ โอ้ เห็นไหม เจ็ดเหรียญแล้วก็สิบเหรียญขึ้นมา ในอนาคตคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีเงินนะคะ เขาเข้ามาคอมเมนต์หาเงินเก็บเงิน เพื่อที่จะมาสร้างอนาคตร่วมกับคุณ เพื่อที่จะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายนะคะ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะเข้ามาขอคุณแต่งงานอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความมั่นคงนะคะ เขาส่องคุณนะ ความนิ่งความเงียบของเขาตอนนี้เขาส่องคุณอยู่นะคะ ถือตะเกียงส่องคุณอยู่ในพื้นที่ของเขาเงียบๆ คุณอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าเขาส่องคุณตอนนี้นะ คุณอาจจะคิดว่าทำไมเขาเงียบจังเลย ทำไมเขาไม่ทักมาหาคุณ ทำไมเขาไม่มีอะไรส่งมาหาคุณเลยอะไรประมาณนี้นะ แต่ภายในใจของคนคนนี้เขาส่องคุณ ส่องคุณอย่างหนักนะคะ บางครั้งทำงานด้วยก็ส่องคุณไปด้วย ส่องคุณอย่างใจจดใจจ่อ ส่องคุณแล้วก็รอคอยวันเวลาให้เขามีชีวิตที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน และเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ นี่ความคิดของเขาเห็นไหม เขาคิดแล้วว่าถ้าเขากลับมาในครั้งนี้เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ เขาจะไม่ไปไหน จะมาหยุดอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป เพราะว่าคุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้นะคะ โอ้ บางคนความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่ผ่านมา คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันแล้วก็เดินออกจากชีวิตของกันและกันไปนะคะ หรือบางคนก็ไม่ได้ทะเลาะกัน คนคนนี้เขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ เป็นความรักที่แบบไม่ยุติธรรมให้กับคุณ จึงทำให้ความรักของคุณกับเขามันจึงจบกันไปพังกันไปนะคะ หรือบางคนคนคนนี้ของคุณก็อาจจะไปมีคนอื่นก็ได้ จึงทำให้คุณอาจจะไปจับได้นะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจึงเดินมุฟออนออกจากกันและกันไปนะคะ แต่ในตอนนี้พลังงานของเขา เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขารักคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ กลับมาเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณนะคะ เก้าไม้เท้า เขาคิดว่าคุณน่ะมีกำแพงต่อเขาแล้วนะคะ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะมีกำแพงต่อเขาแค่ไหน คนคนนี้ก็ไม่สนเห็นไหม ก็จะมาฝ่าฟันกำแพงของคุณเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้นะคะ สเตรน เขาจะเข้ามายอมคุณนะ ตอนนี้พลังงานของเขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขาอยากจะเข้ามายอมคุณ ยอมศิโรราบให้กับคุณ อยากจะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณ อยากจะเข้ามาเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขของคุณ เขารักคุณนะคะ บางคนถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณอ่ะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้นะ แต่พลังงานของเขากลับมาในครั้งนี้เขาจะเป็นคนที่ จะเป็นคนที่เข้ามายอมคุณ ยอมศิโรราบให้กับคุณ เข้ามาปกป้องมาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ Chariot บางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือเป็นคนไทยแล้วก็ได้ที่อยู่ห่างจากคุณไปนะคะ คุณกับเขาแตกต่างกันนะ บางคนแตกต่างกันทางด้านอายุนะคะ หรือบางคนแตกต่างกันทางด้านสถานการณ์ทางด้านสังคม หรือแตกต่างกันทางด้านการเงินก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างไหนก็ตาม ถ้าคนคนนี้เขากลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ ความแตกต่างทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอยู่ด้วยกันได้อย่างสบายๆนะคะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง เขาจะเข้ามาปรับตัวเข้าหาคุณ คุณกับเขาจะปรับตัวเข้าหากันและกัน จะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขกายสบายใจนะคะ สี่ดาบ นิ่งนะ พลังงานตัวนี้ คุณก็นิ่ง เขาก็นิ่ง แต่ความนิ่งของคุณกับเขาอ่ะ คุณกับเขายังคิดถึงก็ดึงหากันอยู่นะ เห็นไหม นอนอยู่นิ่งๆ แต่ความคิดคิดถึงกันนะคะ หวนคิดถึงวันเวลาเก่าๆ ที่เคยมีความสุขร่วมกัน เคยมีโมเมนต์ดีๆด้วยกันนะคะ ไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วตอนนี้นิ่งกันไปเงียบกันไปแล้วนะคะ สองเหรียญ โอ้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คนคนนี้ของคุณอาจจะมีความรักที่ผุบผุบโผล่โผล่ไปไปมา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 หายหาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ ความรักไม่ชัดเจน ความรักที่เขาอยากจะมาหาคุณเขาก็มา เขาอยากจะไปเขาก็ไปนะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจึงไปกันไม่ได้ ทะเลาะกัน เห็นไหมห้าดาบเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็เดินออกจากกันและกันไปจบกันไปนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้คือเขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขาอยากจะกลับมามอบความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณมอบความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับเขาตลอด แต่เขาก็มองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาจะกลับมาแก้ไขเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ให้มันดีขึ้น เขาจะเข้ามาให้ความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ เขาจะเข้ามารักคุณแบบไม่มีที่สิ้นสุด จะรักคุณตลอดไปจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ หนึ่งดาบ เห็นไหม ถ้าที่ผ่านมาเขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ แต่ภายในความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้ เขาอยากจะบอก อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่า เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาอยากจะกลับเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เขาจะเข้ามาให้ค่าให้เกียรติคุณ เขาจะมาเทิดทูนคุณ เขาจะไม่ทำร้ายหัวใจคุณ เขาจะกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ โอ้ เห็นไหม ราชาถือถ้วย ตอนนี้พลังงานของเขาคนนี้เขามีความอ่อนไหวต่อคุณมากๆเลยนะ เมื่อเขาคิดถึงคือนึกหาคุณ เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ อยากจะกลับมาหาคุณใจจะขาดแล้วตอนนี้นะ เห็นไหม อยากจะกลับมามอบความรักที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆให้กับคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้แล้วแต่ตอนนี้คุณคือผู้หญิงผู้ชายที่เขารักมากที่สุดในตอนนี้นะคะ อู้ สองถ้วย เห็นไหม เขารักคุณนะคะ ในใจของเขาในตอนนี้นะ เขาอยากจะบอกถึงคุณว่าเขารักคุณมากที่สุด เขาอยากจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ อยากจะมาพูด อยากจะมาคุยกับคุณ อยากจะมาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกับเขาเคยไม่เข้าใจอะไรกัน คาราคาซังกันมา เข้าใจผิดอะไรกันนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะมาเคลียร์ใจกับคุณ มาพูดมาคุยกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็จะมาพูดมาคุยกับเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไม่เข้าใจอะไรคุณ คุณกับเขาจะคุยกันนะคะ เคลียร์กันทุกปัญหา คุณกับเขาจะไม่ให้ปัญหาคาราคาซังกันอีกต่อไปในอนาคตนะ เขาจะกลับมาอย่างแน่นอน มาเคลียร์ใจกับคุณ และคุณกับเขาจะเข้ามาเข้าใจกันและกัน มอบความรักให้แก่กันและกัน และจะอยู่เคียงข้างกัน สมัครสมานกลมเกลียวกัน อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ โอ้ เดวิล บางคนที่ผ่านมาความสัมพันธ์ในครั้งนี้คนของคนคนเนี้ย เขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เขาอาจจะมีคนอื่นก็ได้นะ ไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเที่ยวด้วยก็ได้คนคนนี้นะ เขามีเสน่ห์ จึงทำให้มีคนมารักมาชอบเขาเยอะ จึงทำให้เขาอาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ คุณอาจจะไปจับได้ คุณอาจจะรู้นะคะว่าเขาโกหกคุณไปแอบไปมีคนอื่นนะคะ จึงทำให้ความรักของคุณกับเขามันจึงจบกันไปนะคะ แต่ในตอนนี้พลังงานของเขาคือ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ โซ่เห็นไหม โซ่คุณกับเขาคล้องคอกันอยู่ คุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงก็นึกหากันอยู่ ห่วงหาอาลัยอาวรณ์กันอยู่ อยากจะได้ อยากจะได้กันและกันมาอยู่เคียงข้างกันอยู่ อยากจะมาแนบชิดติดกายกันนะคะ ตอนนี้นะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แถมยังถือไว้อีกเห็นไหม ถือห่วงโซ่อันนี้ไม่ยอมปล่อย คนคนนี้นะ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้นะ เขาจะกลับมาคลั่งรักคุณสุดๆ เขาจะมีไฟเสน่หาราคะต่อคุณอย่างแรงกล้า เขาจะมีสิบแปดบวกให้คุณไม่ขาดนะคะ โอ้ เห็นไหมไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารกระทันหันขึ้นมา คนคนนี้เขาอยากจะบอก อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่า ตอนนี้เขาอะอยากจะพูดคุยกับคุณมาก อยากจะพุ่งกระโจนมาหาคุณใจจะขาดแล้วนะคะ คอยดูนะ คนคนนี้เขาจะทักมาหาคุณแบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาความกระทันหันขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะ อัศวินถือดาบ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ วันดีคืนดีทักมาหาคุณแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เพราะว่าเขาอดรนทนความคิดถึงต่อคุณไม่ไหว ภายในหัวของเขาในตอนนี้คือเขารักคุณมาก เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ คิดถึงก็นึกหาคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้าเขาอดรนทนกับความคิดถึงสุดๆกับคุณไม่ไหว เขาจะติดต่อมาคุณกระทันหันนะคะ โอ้ ถ้าเขากลับมาในครั้งนี้ เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะเอาชนะหัวใจของคุณให้ได้ เขาจะกลับมาพาตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขาให้ได้นะคะ โอ้ เห็นไหม จะไปไหนใย คุณคือความสุขของเขา คุณคือความรักที่สวยงามของเขา คุณคือความรักที่มั่นคงของเขา ตอนนี้เขาทำงานอยู่ ขอเวลาเขาทำงานก่อนนะคะ ขอให้เขาหาเงินเก็บเงินก่อน ถ้าเขากลับมาในครั้งนี้เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากๆเลย เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ จะมีความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในวันจันทร์ เกิดในวันเสาร์ แล้วก็เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อู้สิบถ้วย เห็นไหม คนคนนี้เขาคิดกับคุณไปไกลนะ สิบถ้วยแล้วก็ The World ขึ้นมาติดๆกันนะ คนคนนี้เขาอยากจะบอก อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่า ถ้าเขากลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับมาขอคุณแต่งงาน เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ เขาจะไม่ไปไหนแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาที่เขาเดินออกจากชีวิตของคุณไป นิ่งเงียบจากคุณไปอ่ะ เขาไปใช้ชีวิตแบบไปเจอประสบการณ์การใช้ชีวิตของเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขารู้ทั้งหมดแล้วนะคะว่าคุณคือผู้หญิงลูกชายที่เป็นความสุขของเขาเนี่ย เขาจะกลับมาหยุดอยู่ที่คุณ กลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ ในการกลับมาในครั้งนี้คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเห็นไหม สองถ้วย The World แล้วก็สิบถ้วยขึ้นมาติดๆกันนะ แล้วก็ไพ่ดีๆทั้งนั้นขึ้นมาติดๆกันนะคะ ถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ คุณจะมีความสุขมากๆเลย คุณกับเขาจะมีความสุขร่วมกัน จะมีไฟเสน่หาราคะต่อกัน จะมีเรื่องสิบแปดบวกให้กันไม่ขาด คุณกับเขาจะเข้ามาคลั่งรักกันสุดๆ จะรักกัน จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ อันทีนี้เรามาดูความในใจจากเขาถึงคุณกันนะ ขอดูความในใจจากเขาถึงคุณหน่อยค่ะ คนทางไกลที่นิ่งเงียบจากคุณไป เขาอยากจะบอกความในใจอะไรถึงคุณบ้างในตอนนี้ ขอพี่ไพ่ช่วยสื่อสารหน่อยค่ะ ให้เพื่อนๆนึกถึงหน้าของเขาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความในใจจากเขาถึงคุณกันนะคะ ขอดูความในใจจากเขาถึงคุณหน่อยค่ะ เปลี่ยนแปลง ความในใจของเขา เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่า ถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ เขาจะมาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง เขาจะมาเป็นคนใหม่ จะมาเป็นความรักที่ดีของคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณคือโลกของเขาทั้งใบ คุณคือความสุขของเขาที่เขารักมากที่สุด รักที่ดี คุณคือความรักที่ดีของเขา และเขาก็จะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณเช่นกัน เห็นไหม จับมือในการกลับมาของเขาในครั้งนี้ เขาอยากจะบอกคุณว่าถ้าเขาจับมือคุณได้ เขาจะไม่ยอมปล่อยมือคุณไปไหน เขาจะจับมือคุณไว้อย่างเหนียวแน่น ทุกข์ร่วมกัน สุขร่วมกัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไป ขอโทษนี่ ความในใจของเขา เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาขอโทษนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ เขาขอโทษนะคะ เงาสะท้อน คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทำให้กับเขาทั้งหมดนั้น คุณดูแลเอาใจใส่เขาทั้งหมดนั้น มันเป็นเงาสะท้อนให้เขาได้มองเห็น ถึงความรักแท้ที่คุณมีให้กับเขา ตอนนี้เขารู้ทั้งหมดแล้วว่าคุณคือคนรักที่ดีของเขา เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับมาจับมือคุณจะไม่ปล่อยมือคุณไปไหน เพราะว่าคุณคือความรักที่ดีของเขา เขารักคุณ สำเร็จเขาจะกลับมาเอาชนะหัวใจของคุณให้ได้ เมื่อคนคนนี้เขาคิดแล้วว่าเขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เมื่อเขาคิดแล้วเขาจะทำให้สำเร็จ นะคะ หอมแก้ม โอ้ คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ตอนนี้เขาอยากจะหอมแก้มคุณ ไม่พร้อม ตอนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะคะ ขอให้พลังงานของเขาพร้อมก่อน ตอนนี้ขอให้เขาทำงานหาเงินเก็บเงินก่อน เมื่อพลังงานของเขาพร้อมเขาก็จะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เมื่อเขากลับมาเขาจะกลับมาหาคุณกระทันหัน นะคะ รักคุณชอบคุณ คนคนนี้ก็อยากจะบอกคุณว่า ตอนนี้เขารักคุณมาก และเขาชอบคุณมากนะคะ ห่างเหิน พลังงานของเขาอยากจะบอกคุณว่า ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะอยู่ห่างเหินห่างไกลกันไปมากแค่ไหน แต่ภายในใจของเขา เขารักคุณ น่ารัก โอ้ คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่น่ารักสำหรับเขาที่สุด เขารักคุณนะคะ แอบมอง ตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งไปเงียบไป แต่เขาก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดนะคะ รักมากนะ โอ้ เห็นไหม เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่าเขารักคุณมากนะคะ ลืมไม่ได้ เห็นไหม ความในใจของเขา เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอะลืมคุณไม่ได้ เขารักคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณ ตอนนี้เขาขอโฟกัสที่ตัวของเขาเองก่อน เมื่อเขาพร้อม เมื่อเขาถึงเวลา เขาจะกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้ เขาจะเข้ามารักคุณ เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณสุดๆ และเขาจะมาขอคุณแต่งงาน จะมาหยุดอยู่ที่คุณ อยู่กับคุณอย่างมีความสุข อยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคง ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ